สวัสดีค่ะ คุณครูจะมาสอนการสร้างพื้นผิว ของ ต้นไม้นะคะ เราก็จะเริ่มจากการร่างเป็น ทรงกระบอกนะคะ ลากยาวๆมาเป็นเส้นขนาน สองเส้นก่อนง่ายๆ ภาพแรก เราก็จะแบ่งเป็น ส่วนนะคะ เริ่มดูออกไหมว่านี่คือต้นอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ ต้นไผ่นะคะ ลำต้นของต้นไผ่ ลักษณะของต้นไม้ที่เป็นปล้องนะคะ เราจะมาลงน้ำหนักจากเข้มไปอ่อน นะเราก็จะลงจากขอบของลำต้น เข้มไปอ่อน ทิ้งให้ส่วนตรงกลางนูนขึ้นมาโดยการที่เราจะลงน้ำหนักสีเทาบางๆ ถึง ไม่ต้องลงอะไรเลยนะคะ สังเกตนะคะคุณครูก็จะทำเป็น ท่อนๆ ระบายในช่อง นะคะ แบ่งเป็นส่วนๆ หลังจากนั้นก็จะมาเก็บ รายละเอียด ที่เป็น ช่วงที่แบ่งท่อนของกระบอกไม้ไผ่นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นต้นไผ่ ก็จะมาเน้น การเน้นเส้นก็ต้องเน้นจากเข้มไปอ่อนเช่นเดียวกันนะคะ ใส่ใบ ลักษณะใบก็คือจากเข้มแล้วก็ปัดปลายให้มันมีความเบาบางนะคะ อันนี้แบบง่ายๆเลยนะคะทำให้เรารู้สึกว่าการวาด ลักษณะของ ต้นไม้นี่ก็ไม่ได้ยากเลยนะ ต้นไผ่นะ ต้นแรก มาดูต้นต่อไปค่ะ พอจะเดาออกไหมคะว่า ต้นอะไร ลักษณะแบ่งเป็นท่อนๆเหมือนกันเลย นะคะ แต่ต้นอะไรนะ ที่ถูกแบ่งซอยความถี่ของ ขั้น ต้นไม้ในทางขวางแบบนี้นะคะ เริ่มจะเดาออกหรือยัง ไปเที่ยวทะเลเราจะเห็นอะไรบ้างคะ ค่ะ มาเริ่มใส่เงา พอจะเดาออกแล้วเนาะ นี่คือลักษณะของ ต้นมะพร้าวหรือ พวกหมาก พวกปาล์มนะคะ ถ้านักเรียนเห็น ลำต้นของพืชประเภทนี้นะคะ ก็ให้วาดลักษณะแบบนี้ คล้ายๆกันกับต้นไผ่อันแรกเลยนะคะ แต่ละท่อนแต่ละท่อนที่มีความถี่มากกว่าต้นไผ่ นะ คุณครูก็จะมา ใส่แสงเงา แล้วก็จะขีดขอบให้มันเห็นเป็น คมชัดนะคะ เราก็ยังใส่เงาเหมือนเดิมค่ะ จากเข้มไปอ่อน ง่ายใช่ไหมคะ เราก็ใส่ ความเข้มด้านขวางด้วยนะคะ เป็นท่อนๆของลำต้นพืชประเภทนี้นะคะ เน้นจากขอบนะคะ แล้วปัดไปตรงกลางให้มันเป็นปลายแหลม อย่าไปเข้มทั้งลำต้นนะคะ ด้านขวาง จากขวาไปซ้ายเนี่ย เราก็ปัดจากเข้มไปอ่อน เช่นเดียวกันกับลงน้ำหนัก หลังจากที่เมื่อคาบที่แล้วคุณครูก็สอนให้ลงน้ำหนักจากเข้มไปอ่อน 10 ระดับนะคะ 9 ถึง 10 ระดับ ซึ่งนักเรียน ของคุณครูก็ทำได้ดีมาก มาดูต้นที่ 3 ค่ะ ต้นนี้ จะเพิ่มกิ่งก้านไปหน่อยนะคะ เป็นลักษณะของต้นไม้ยืนต้นค่ะ ที่มีเปลือกหนา ทุกประเภทเลย เปลือกจะหนาเช่น ต้นที่อยู่ข้างห้องของเรานะคะ ง่ายๆเลย ต้นอะไร ต้นอโศกนะคะ หรือ ต้นที่มีลักษณะเปลือกหนาอีกแบบนึงก็คือต้นมะขามนะคะ แล้วก็ ที่เราเห็นได้ชัดๆอีกอย่างหนึ่งก็คือต้น ที่มีความขม เราจะเอายอดหรือดอกมาลวกนั่นเอง ก็คือต้นสะเดานะคะ เราจะใช้เทคนิคการ ขยี้ ให้เป็นเส้นมาม่านะคะทำเส้นหยุกหยิกหยุกหยิกขยี้ปลายดินสอนะคะ ให้เป็นขดขดขด อันนี้จะใช้ความ ละเอียดอ่อนในการ ลงแสงเงานิดนึงนะคะ เพราะว่านอกจากเราจะทำเส้นที่เป็นเส้นขดๆแล้วเรายังต้องกดน้ำหนัก เข้มและอ่อนไปในตัวด้วยเลยนะคะ พร้อมกับการแรงเงา ไปในตัวนะคะ ตรงไหนอยากให้ นูนเราก็อย่าไปแรงเงาเข้มนะคะ ปล่อยให้มันเป็นสีเทาๆ ในขณะนั้นเราก็ทำเส้นขยุกขยิกไปด้วย แรงเงาไปด้วยเห็นไหมคะ คุณครูก็จะแรงเงาไปด้วย ให้จากเข้มไปอ่อนนั่นเอง ต้นไม้ก็จะดูนูนขึ้นมาค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นคล้ายๆจะเป็นลักษณะของใบใหญ่ยืนต้นนะคะ ต้นไม้ใหญ่ ต้นพลวงต้น ยางนา ก็จะใช้ลักษณะการเขียนเปลือกแบบนี้นะคะ พวกต้นไม้ป่าเบญจพรรณ นะที่ผลัดใบผลัดสีได้ ก็จะมีเปลือกที่เป็นลักษณะเปลือกหนาเป็นร่องเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูต้นต่อไปค่ะ อันนี้ เป็นการผ่า ให้ดูลาย ของเปลือกไม้นะคะ เปลือกไม้หรือปีกไม้นั่นเอง นะ ลายของ แผ่นกระดานนะคะ ไม้ที่เขาแปรรูปแล้ว จะมีลาย ที่เห็นเป็น วงรีลักษณะแบบนั้นนะคะ ก็จะเป็นตาไม้ อันนี้จะเห็นได้ชัดใน ไม้สนนะคะ เปลือกไม้สนพวกนี้เขาจะมีตาไม้ค่ะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยศึกษาจากรูปจริงที่คุณครูให้ ดูในเอกสารแล้วก็รูปถ่ายในแชทด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการ